สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ ก็ได้มาพบกับคุณครูน้ำอีกแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูน้ำจะพาเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับบุคคลสำคัญในโรงเรียนของเรานะคะ เป็นบุคคลที่เด็กๆทุกคนเนี่ยควรรู้จัก แต่จะมีใครบ้าง เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว ไปชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ แล้วครูน้ำนะคะจะพาเด็กๆไปรู้จักกับฝ่ายบริหารของโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศกันเลยค่ะ ท่านแรกนะคะคือดรสุรดาชัยสงครามค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศนะคะ ท่านต่อไปค่ะ นายอานนท์ทองคงนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศค่ะ ท่านที่สามนะคะ คือ นางสาวสายทิชน ชนกพัฒนกุล รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลพิบูลเวศค่ะ เป็นยังไงคะ เด็กๆคุ้นหน้าคุ้นตาทั้งสามท่านดีเลยใช่ไหมคะ ท่านทั้งสามเนี่ยคอยแวะเวียนไปเยี่ยมเด็กๆที่ห้องเรียนตลอดเวลาเลย หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้รู้จักกับฝ่ายบริหารไปแล้ว ต่อไปมารู้จักกับบุคคลในโรงเรียนที่ใกล้ชิดกับเด็กๆมากที่สุดค่ะ เด็กๆทายสิคะว่าเป็นใคร เฉลยนะคะ นั่นก็คือคณะครูสายชั้นอนุบาลปีที่สามค่ะ เด็กๆนะคะ ทุกคนต้องทำความรู้จักกับคณะครูสายชั้นอนุบาลปีที่สามค่ะ ซึ่งจะมีใครบ้างนั้น เดี๋ยวคุณน้ำจะแนะนำให้เด็กๆรู้จักนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ คุณครูท่านแรกนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สามทับหนึ่งค่ะ นั่นก็คือคุณครูณภาพรคำนึงสุขนะคะ หรือเด็กๆจะเรียกสั้นๆว่าคุณครูฟางค่ะ และท่านต่อไปนะคะ ก็คือคุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สามทับสองค่ะ ชื่อคุณครูศิริรัตน์บัวแป้นนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่าคุณครูน้ำค่ะ สวยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูคุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สามทับสามค่ะ นั่นก็คือคุณครูเพ็ญพิชาใจมั่นค่ะ หรือที่เด็กๆรู้จักกัน ใครรู้จักคุณครูคนนี้บ้างคะ ชื่อครูอะไรคะ เฉลยนะคะ คุณครูท่านนี้ชื่อคุณครู คุณครูดาวค่ะ และต่อไปคุณครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สามทับสี่นะคะ ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้อง mini English Program ใช่ไหมคะ ก็จะมีคุณครูทั้งหมดสองท่านค่ะ ท่านแรกจะเป็นคุณครูบุษรินผึ่งบรรหารค่ะ เด็กๆเรียกสั้นๆว่าคุณครูบุ๋มค่ะ และส่วนอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น teacher ค่ะ เรียกว่า teacher เมา teacher เมาน่ารักไหมคะ อ่า นี่ก็เป็นคุณครูทั้งระดับชั้นอนุบาลปีที่สามนะคะ เด็กๆพอจะรู้จักใครบ้างเอ่ย ในโรงเรียนของเรานะคะ นอกจากบุคลากรท่านอื่นอีกมากมายหลายฝ่ายค่ะ เช่นพี่เลี้ยงนะคะ หรือว่า เอ่อ บุคคลที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยของโรงเรียนแล้วก็เด็กๆค่ะ ไว้เด็กๆมาโรงเรียนเมื่อไหร่นะคะ เด็กๆก็จะได้พบกับคุณครูหลายท่านแล้วก็บุคลากรอีกหลายคนเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะครูน้ำก็อยากจะฝากเด็กๆทุกคนเกี่ยวกับเรื่องการทำความเคารพผู้ใหญ่ค่ะ และมารยาทที่ดี เมื่อเด็กๆพบผู้ใหญ่นะคะ เด็กๆทุกคนเนี่ยต้องกล่าวคำทักทายสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ และเมื่อพูดคุยสนทนานะคะ เด็กๆทุกคนต้องมีคำลงท้ายครับค่ะ ทุกครั้งเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อันนี้สำคัญมากเลย วันนี้นะคะครูน้ำก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆทุกคนทำด้วยค่ะ นั่นก็คือการส่งคลิปวิดีโอแนะนำตนเองของเด็กๆนะคะ แนะนำอะไรบ้าง เด็กๆทุกคนต้องแนะนำ หนึ่งเลย ชื่อนามสกุลตัวเอง สอง ชื่อเล่นของตนเองนะคะ แล้วก็สาม อย่างสุดท้าย คือเด็กๆอยู่ห้องไหน อยู่ห้องคุณครูอะไร เด็กๆแนะนำตัวเองด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครองส่งคลิปของตนเองเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนด้วยนะคะ คุณครูทุกท่านจะรอชมคลิปเด็กๆอยู่ค่ะ สำหรับวันนี้ครูน้ำขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ